สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเที่ยวประหลาดจ๋อมพาไปวันนี้พากันมาแบบวิบากสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้เรามาลงกันที่สวนอินทผลัมกันอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ที่เราคุ้นเคยนั่นก็คือสวนของพี่วินัยนั่นเองนะคะพี่วินัยที่อยู่ที่อำเภอจอมบึงซึ่งเป็นสวนแรกด้วยที่เราเคยมาเที่ยวชมกันในสวนของอินทผลัมนะคะปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะที่เราได้มาเที่ยวชมแล้วก็มาดูการเจริญเติบโตของสวนที่นี่ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเดินเข้ามาเนี่ยคือห่อหุ้มเต็มสวนไปหมดเลยนะคะที่นี่นะคะบนพื้นที่ของที่นี่ วันนี้เรามาก่อนที่จะเปิดสวนนะคะก็จะเห็นได้นะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้คนเลยส่วนสวนนี้นะคะก็จะเปิดอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่สิบแปดกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะใครที่ชื่นชอบใครที่สนใจสามารถมาเที่ยวชมที่นี่ได้นะคะมาเด็ดลูกใต้ต้นนะคะมาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะคะก็เชิญได้ที่นี่แต่ว่าต้องไปตามมาตรการนะคะ New Normal ที่นี่พี่วินัยเขาจัดการไว้อย่างเรียบร้อยแล้วด้านหน้าก็จะมีจุดตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับเจ้าของสวนนะคะในปีนี้จะมีผลผลิตที่มากกว่าเดิมแล้วก็มีการ แปรรูปหรือว่าจัดอะไรให้มันมากขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวชมนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่วินัยกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราเจอเจ้าของสวนแล้วนะคะพี่วินัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะเราเจอเจอกันปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว
ครับใช่ครับ
นะคะสำหรับการที่ให้เปิดให้ประชาชน
เข้าชม
เข้ามาเดินชมสวนเที่ยวชมในสวนแบบนี้นะคะปีนี้เป็นปีที่สามแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะปีนี้ผลผลิตเป็นยังไงคะพี่
อ่าปีนี้ก็จะมากกว่าปีที่แล้วก็นิดหน่อยครับ
ค่ะ
ก็เพราะว่าปีนี้อ่าจะออกมาเรื่อยๆครับแต่ปีที่แล้วออกมาครั้งเดียวเลย เดือนเดียวก็จบ
อ่า
แต่ปีนี้ถึงสองเดือนนะครับ
ค่ะ ยาวหน่อยใช่ไหมคะ
ยาวหน่อยครับ
เอ๊ะทำไมปีนี้มันถึงแปลกกว่าปีที่แล้วอะคะปีที่แล้วที่ออกมาพร้อมกันเหลืองอร่ามเลย
อ๋อปีนี้อากาศเป็นที่อากาศครับเพราะว่าอินทผลัมเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเจอเจออากาศ
ค่ะ
เจออากาศหนาว เจออากาศหนาวเนี่ยเขาเขาก็จะหยุดออก แต่ว่าพอพอหนาวจบจากหนาวเนี่ยเขาก็เริ่มกระทบอากาศร้อน เขาจะแทงจั่นขึ้นมา
ค่ะ
เวลา เจอหนาวอีกทีนึงเขาก็จะหยุด
อ่า
เขาจะหยุดแล้วก็พอร้อนใหม่เขาก็จะแทงจันทร์ใหม่
อ๋อค่ะ
ก็ก็เลย เป็นสภาพเนี่ยครับปีนี้
อืมก็เลยให้ทำออกมาตอนนี้ต้นไม่ได้เหลืองทั้งต้นนะคะจะเห็นว่าได้ว่าแบบมันมีเขียวปนออกมาอยู่
ครับ ครับใช่ครับ
แต่มันเป็นเรื่องดีเพราะว่ามันจะสามารถ อยู่ได้ในระยะยาวจากปีที่แล้วเราขายได้ประมาณเดือนเดียว
ครับใช่ครับ
ปีนี้ก็จะยืดอายุนะคะให้คุณผู้ชมได้เข้ามาเที่ยวชมได้
ครับ อย่าง
นานขึ้นเนี่ยค่ะ
อย่างอย่างอย่างเนี้ยครับอย่างเนี้ยก็จะแตกต่างกันเป็นเดือนเดือนกว่าเกือบเกือบสองเดือนนะครับแตกต่างกันประมาณเดือนครึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ระหว่างสีเหลืองกับสีเขียวครับ
ค่ะ อันนั้นยังเขียวเข้มอยู่เลยนะคะ
ครับยังเขียวเข้มอยู่เลยครับ
ก็จะค่อยๆอ่อนสีลงมาจนกลายเป็นสีเหลืองทอง
อ่าครับครับแล้วก็อ่า คือก็ก็ดีครับเพราะเราจะได้ขายได้นาน
อ่านะคะจะได้ยืดอายุเพราะว่าตอนนี้เราก็เน้นด้วยมาตรการให้พี่วินัยบอกนิดนึงค่ะว่าตอนนี้
ครับใช่ครับ
จากการท่องเที่ยวเราก็จะต้องปรับรูปแบบเป็น New Normal ตอนนี้ของพี่มีเตรียมอะไรไว้บ้างคะด้านหน้า
ครับใช่ครับ ก็ของผมก็จะมีมีจุดคัดกรองครับขั้นแรกเข้ามาก็จะมีสแกนชัยชนะไม่มีก็จะต้องลงทะเบียน แต่ลงทะเบียนเนี้ยทางทางเราจะเป็นผู้เขียนให้ทั้งหมด
ค่ะ
โดยโดยที่ว่า
ไม่ต้องมาสัมผัส
ทุกคนไม่ต้องมาสัมผัส
ค่ะ
นะครับ แล้วพอแล้วก็วัดอุณหภูมิแล้วก็ผ่านผ่านการฆ่าเชื้อโดยอุโมงค์ของเราเข้ามา
ค่ะ
ทุกคนจะต้องผ่านอุโมงค์เข้ามาทั้งหมด
ค่ะ
ไม่มีด้านอื่นเข้ามีด้านเดียวครับ
อ่าเข้าทางด้านเดียวนะคะ
ครับใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น มาตรการที่พี่วินัยวางไว้เนี่ยมันก็เพียงพอแต่ นักท่องเที่ยวนะคะที่จะมาเที่ยวเองก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการด้วยนะคะสวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็จุดไหนที่มีคนเยอะๆนิดนึงก็ถอยออกมาห่างๆนิดนึงนะคะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเดินเที่ยวชมเพราะว่าสวนนี้กว้างมาก
ครับ ครับใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับถูกครับ ครับใช่ครับ ครับ
สิบห้าไร่
ครับสิบห้าไร่ครับแต่เราเราจะให้เข้าครั้งหนึ่งอะไม่เกินสี่สิบถึงห้าสิบคน
อ่าเราจำกัดจำนวนคน
นะหลังเราจำกัดจำนวนคนนะครับ
นะคะเพื่อความปลอดภัย
แล้วหลังจาก ที่วันนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยเราก็จะฉีดฆ่าเชื้อทั่วทั่วแต่ละวันทั่วตามบริเวณที่เราจัดให้ท่องเที่ยวครับ
แต่ละวัน อืม อืมนะคะ
ครับ
ช่วงที่เดินชมสวนนะคะใส่แมสไว้ตลอดเวลา
ครับ
ช่วงไหนที่ชิมพี่วินัยจะมีจุดที่ให้ชิมอยู่ด้านหน้า
มีจุดที่ให้ชิมอยู่ด้านหน้าที่คนที่จะมาชิมเนี่ยเราจะมีถุงมือ
ค่ะ อ่า
มีถุงมือเป็นถุงถุงมือพลาสติกที่ให้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
ค่ะ
นะครับก็คือ เราจะไม่ให้มือสัมผัสโดยตรงนะครับ
ทุกอย่างพี่วินัยวางเอาไว้แล้วเป็นมาตรการที่เข้มงวดนะคะเพื่อที่จะได้ให้ทุกท่านนั้นได้มาท่องเที่ยวกันแบบนี้ยาวๆ
ทุก ครับ ครับใช่ครับ
นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่วินัยพาชมสวนกันสักนิดนึงนะคะ
ครับ ครับได้ครับ
ตอนนี้ก็จะเปิดเป็นตรงนี้ให้ให้ให้ชมนะคะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราเดินไปชมไป
คือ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 จุดจุดที่มาถ่ายรูปก็เราก็จะเริ่มเริ่มจากตรงตรงตรงบริเวณ
ด้านหน้าเลยนะคะด้านหน้านี้นะคะ
ด้านหน้านี่เลยนะครับอ่าจุดบริเวณนี้ครับ
ก็จะเป็น ป้าย
อ่าเป็นจุดที่จะให้นักท่องเที่ยวได้อ่าถ่ายรูปได้อะไรกันตรงนี้แล้วก็จะเปิดตลอดแนว
ค่ะ
ตลอดแนวครับ แนวแนวทั้งสองข้างทางนะครับ
ค่ะ
คือเราสามารถคือ เรา เพื่อให้คนได้กระจายห่างกัน
ค่ะ
ไม่ให้ใกล้ชิดกันมาก
ค่ะ
ก็เราก็จะมีที่ถ่ายรูปให้ได้ตลอดสองข้างทางเลยครับ
ค่ะ ค่ะจะเห็นด้านในนะคะเราจะหุ้มเป็นกระดาษเอาไว้อันนั้นคือ
ครับ คืออันนั้นนะคือเราจะจะจะไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดให้ให้นักท่องเที่ยวชม
ค่ะ ค่ะ
แต่เราจะปิดไว้แต่เราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวชมเฉพาะสองข้างทาง
สองข้างทางตรงนี้
เพราะด้านในถ้าเราเปิดทั้งหมดเนี่ยอ่าเราก็ บางทีอ่ะเข้าไปข้างในอะไรเนี่ยเราเราเราไม่สามารถควบคุม
อืม
อะไรได้ไงครับแต่
เพราะมันจะมีระบบ
ครับใช่ครับ
น้ำระบบการดูแลอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็นักท่องเที่ยวจะได้เดินเดินชมสวนตรงนี้ยาวๆไปถ่ายภาพกัน
ครับใช่ครับ แล้ว อ่าครับ ฮะ แล้วเวลาเราเราตอนช่วงช่วงที่จากหลังจากเลิกเลิกเราปิดสวนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องเดินไปฉีดแอลกอฮอล์อะไรตรงนู้นเราก็ฉีดเฉพาะเฉพาะที่เราให้นักท่องเที่ยว
อ่า ค่ะ บริเวณที่เราจำกัดไว้
ครับใช่ครับเพื่อเพื่อเพื่อประหยัดแอลกอฮอล์นิดนึง
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ผลผลิตของเราเห็นช่อใหญ่มากรู้สึกเม็ดผลเนี่ยมันจะโตกว่าปีที่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็
ตอนนี้ช่อหนึ่ง
ช่อหนึ่ง
ตกอยู่ที่ประมาณกี่กิโลคะ
ปี ปีนี้ก็ประมาณถ้าช่อใหญ่ก็ยี่สิบกว่ากิโล
อ๋อ
อ่าก็จากห้ากิโลถึงยี่สิบกว่ากิโลแล้วแล้วแล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราขายกิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
อ่าทั่วๆไปเนี้ยตอนนี้อ่าถ้าถ้าเกิดเกรดเป็นเกรดนะครับถ้าเกรด A A A เรา เอ บี นะครับเราเราจะขายอยู่ที่ราคาที่สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท
ค่ะ
แต่ว่าต้องดูขนาดผลอะไรเงี้ยครับโดยที่ว่ากลางๆก็สี่ร้อยห้าสิบครับโดยประมาณนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เราจะมีเกรด C ที่ต่ำกว่านั้นนะครับ แต่ส่วนมากเกรด C พ่อค้าแม่ค้าเขาจะมาจองไป
อืมเอาไปจำหน่ายต่อกัน
จะ จำหน่ายต่อเยอะครับเพราะราคามัน ราคามันค่อนข้างจะต่ำช่วงนี้เขาก็จะขายได้ราคา เพราะพ่อค้าแม่ค้าเยอะครับเพราะว่าคนที่ไม่มีอาชีพนะครับเขาก็จะมาเอาไป
ค่ะ มารับ
มารับไปครับ
นะคะนี่ก็เป็นการกระจายรายได้กันด้วยนะคะเนื่องจากว่าการผลิตเนี่ยไม่ได้ทำกันง่ายๆไม่ได้ทำกันได้ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นพี่วินัยก็จะเอื้อเฟื้อในลักษณะของการมามานำผลผลิตตรงนี้ไปจำหน่ายต่อก็เป็นการสร้างอาชีพให้อีกต่อหนึ่งได้ด้วยนะคะ
แล้ว ฮะ ครับผม ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้นะคะนอกจากพี่วินัยจะปลูกในเรื่องของอินทผลัมแล้วยังมีการปลูกควบคู่กันไปอีกหนึ่งชนิด
ครับใช่ครับ
ค่ะเป็นอะไรคะ
เป็นทับทิมครับทับทิม อินเดียครับเขาเรียกแดงอินเดียแต่ว่า แหล่งที่มาก็คือมาจากบางวาในประเทศอินเดียครับแต่ก็ทั่วไปเขาเรียกพันธุ์บางวาครับ
ค่ะ อืมลักษณะความแตกต่าง
แล้ว กับทับทิมไทยใช่ไหมครับ
ไทยค่ะ
คือทับทิมอินเดียเนี่ย สีจะแดงแดงจัดแดงแดงเข้มครับแล้วก็เม็ดนิ่มเม็ดจะทานได้
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ โดยเฉพาะ เม็ดเคี้ยวได้เลยครับแล้วก็เม็ดเล็กแล้วก็เนื้อเยอะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ผลจะไม่ใหญ่ของสายพันธุ์อินเดียไม่ไม่เหมือนทาง ทาง ทางจีนที่เข้ามาผลจะใหญ่
ค่ะค่ะ
แต่รสชาติรับรองว่าดี ดีดีดีกว่าครับ
อืม ตอนนี้ผลผลิตออกหรือยังยังไงคะ
ผลผลิตตอนนี้ อีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะมีผลผลิตที่จำหน่ายในส่วนนี้แล้วก็จะมี
อืม
เป็นแบบคั้นน้ำสดภายในสวนก็ในเทรนสุขภาพครับทับ
อ๋อค่ะ อืม
ทับทิมนี้ก็ก็เป็นด่างอยู่แล้วครับ
อ่าใช่นะคะ
แล้วช่องทางการจำหน่ายของของเราปีนี้เราเราเราจะเพิ่มทางออนไลน์
ค่ะ
โดยโดยที่ให้ ให้ใครสนใจที่จะขายเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัวแทนของเราเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราสามารถให้ ให้ติดต่อเข้ามาได้และเราก็จะให้ขายให้ขายโดยที่ทางผู้ขายเนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไร
ค่ะ
ก็คือ เขาสั่งมา สั่งมาแจ้งมาทางเราเราส่งให้เรียบร้อยแพ็คให้เรียบร้อยส่งให้
หลายๆคนไม่มีงานทำแล้วก็จะต้องเจอสภาวะแบบนี้อันนี้พี่วินัยก็บอกเราว่าสามารถช่วยกันได้แบบนี้ก็คือเป็นคนในชุมชนหรือว่าใครก็ตามแต่นะคะที่อยากจะสร้างอาชีพเสริมก็ได้หรือว่าเป็นอาชีพหลักๆก็ได้นะคะตรงนี้ณช่วงนี้ที่มีผลผลิต
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือเขาบางบางคน ก็อยากจะขายแต่ว่าไม่มีเงินไม่มีเงินที่จะมาลงทุนอะไรตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้ก็รู้อยู่ทุกคนก็หาหาตังค์ยากมากครับ ก็เลยเปิดช่องทางให้เขาได้มีโอกาสได้หาตังค์ได้บ้างครับ
อืมค่ะค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะในเรื่องของรสชาติของอินทผลัมซึ่งเป็นรสชาติเฉพาะตัวนะคะที่ออกจะมีติดฝาดสักนิดนึงแต่ว่ามีประโยชน์แบบนี้อยากจะมาเที่ยวชมกันแบบรับประทานในสวนถ่ายภาพกันแบบนี้ก็สามารถเชิญมาเที่ยวได้ให้พี่วินัยฝากในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์แล้วก็การติดต่อการเดินทางเข้ามาอีกรอบนึงค่ะ
ครับคือถ้าถ้าเกิดผู้ใดสนใจท่าน นักท่องเที่ยวสนใจที่จะติดต่อเข้ามาถามเส้นทางอะไรก็เข้ามาใน Google Map ได้เลยครับว่า สวนอินทผลัมคุณวินัยจอมบึงก็ก็จะพาท่านนักท่องเที่ยวเข้ามาถึงที่ตรงนี้ได้เลยครับ
สวน มาถึงที่ตรงนี้ได้เลย อ่า
แล้วก็ อีกช่องทางก็คือถ้าถ้าเกิดว่า ไม่ไม่เก่งโซเชียลโทรมาถามก็จะบอกเส้นทางแล้วก็จะมีป้าย บอกตลอดเส้นทางที่จะเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาชื่นชม
ครับ
มันไม่ได้มีทุกจังหวัดนะคะก็อยากจะให้เข้ามาเที่ยวชมกัน
ครับ ครับผมก็คือบางบางสถานที่นะฮะคือเขาอาจจะเปิดให้ชมแต่อาจจะให้ชมน้อยแต่ของเรานี่ จะเปิดให้ชมแบบกว้างมากครับ
กว้าง
คือเราเราเราจะไม่ไม่เราจำกัดพื้นที่แต่เราให้ ได้ท่าน
ก็ยังมีบริเวณที่ค่อนข้างจะกว้างในการเดินเที่ยว
จะมีบริเวณที่ค่อนข้างจะว่างเพื่อ เพื่อเพื่อการเดินชมเราจะได้ไม่ต้องเว้นระยะห่างกันได้ครับ
อ่า
โดยที่ว่าไม่ต้องแออัดครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่วินัยที่พาเราเดินเที่ยวชมสวนที่นี่เป็นปีที่สามและปีถัดไปจะต้องขออนุญาตมาทุกๆปี
ครับครับได้ครับ
นะคะ ค่ะตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นนักปลูกหรือว่ามีต้นเอาไว้ที่บ้านเองนะคะตรงนี้จะเป็นหน่อที่แยกออกมานะคะสามารถนำไปปลูกเองได้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่สนใจ inbox เข้ามาได้หรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้นะคะส่วนข้างในที่เห็นนะคะจะเป็นต้นทับทิมใครสนใจสามารถซื้อแล้วก็นำไปปลูกได้นะคะเป็นพันธุ์อินเดียมาจากบางหวานนะคะใครสนใจติดต่อได้นะคะที่คุณพี่วินัยนะคะที่สวนอินทผลัมส่วนของพี่วินัยจอมบึงที่นี่นะคะเราทิ้งหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะตรงนี้สนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะอย่างที่บอกค่ะจะมาเที่ยวชมหรือว่าจะมาซื้อหน่อซื้อต้นเอาไปปลูกเองที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลากันไปก่อนกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามเที่ยวประหลาดจอมพาไปค่ะ